สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ช่องสำหรับคนรักการเกษตร ช่องสำหรับคนรักการปลูกต้นไม้ วันนี้นี่ครับ ป่ารกร้างที่เห็นนะครับ เป็นการปล่อยทิ้งรกร้างมาประมาณ 2 ปีแล้วครับ นี่ครับมีการปลูกกล้วยไว้ นี่ครับหญ้าขึ้นรกมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนป่ารกร้างที่อย่างนี้ให้เป็นป่าสวนครัวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนนะครับ ก็ทำการขึ้นมาถางนะครับ ถางเอาหญ้าออก นี่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ พื้นที่น้อยๆ ปล่อยรกร้างมานาน วันนี้ก็เลยนึกอยากจะมา แปลสภาพจากป่ารกๆนะครับ ให้เป็นป่าสวนครัว ให้เป็นพืชสวนครัว นี่ครับ อันดับแรกก็ต้องถางเลยนะครับ ถางแล้วก็ นี่ครับ ถางออกก็จะเหลือแต่ ต้นมะละกอกับต้นกล้วยนะครับ ที่ปลูกไว้นานแล้ว และนี่แหละครับ ภาพจากการ ถางเสร็จนะครับทำการถางเสร็จเนี่ยครับ ก็จะเหลือไว้เพียงต้นกล้วยกับต้นมะละกอนะครับ นี่ครับ ก็คิดว่าทิ้งไว้แบบนี้สักประมาณ 4-5 วันนะครับ ให้หญ้ามันตายนะครับ ให้หญ้ามันแห้ง และนี่ครับอีก นี่ครับ5 วันต่อมา อันนี้เป็นภาพเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ หญ้าที่ถางไว้ก็เริ่มแห้ง วันนี้ก็จะมา ทำการ เอาหญ้าแห้งออกนะครับ ให้เหลือแต่หน้าดิน นี่ครับหลังจากทำเสร็จนะครับ อันนี้เป็น ผลงานของวันที่2นะครับ วันแรกถางไว้ วันที่2ก็มาเอาหญ้าออกนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ทำการแบ่งเป็น2ล็อก2แถวนะครับ ก็ทำการเอาแหวกหญ้าออกนะครับ แล้วเอาหญ้าเนี่ยไปกลบโคนกล้วยกับโคน มะละกอไว้ นี่ครับก็จะได้พื้นที่ปลูก อันนี้คิดว่าจะปลูกพริกนะครับ พื้นที่แห่งนี้ เพราะว่าพริกที่ร้านเป็น ที่บ้านผมเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ซึ่งแต่ละวันก็ต้องใช้พริกเป็นจำนวนเยอะมาก นี่ครับ อันนี้คิดว่าจะเป็นการเอาพริกมาลง แต่นี่แหละครับ อันนี้ 2 วันต่อมานะครับ ก็เป็นภาพ การทำงานของวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาเอานี่ครับ อันนี้เป็นสวนดาดฟ้าของผมนะครับ ก็คิดว่าจะเอาต้นพริกที่อยู่ตามในกระถางนี่แหละครับ เอาไปปลูก ไว้ที่หลังบ้าน ส่วนอันนี้ก็จะทำเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับไปเลยครับ ก็จะย้ายพวกต้นพริกต้น กะเพราไปไว้หลังบ้านที่ถางเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ใช้ นี่ครับ ขุดไปเลยครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็เอานะครับ จะเปลี่ยนจากการปลูกพริกกระถางไปปลูกหลังบ้านนะครับ ลองดูว่ามันจะงอกงามหรือเปล่า นี่ครับต้นใหญ่แบบนี้จะทำการขุดไปให้หมดเลยนะครับ และนี่ครับทำการขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ขุด เอาหมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นการขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมปลูกพริกนะครับ อันนี้คิดว่าดินนี้ น่าจะมีสารอาหารเพียงพอนะครับ ขุดแล้วก็ปลูกเลย ก็ดินตรงนี้เป็นดินปีที่แล้วเป็นการเอาเปลือกทุเรียนกับเปลือกขนุนมาทิ้งนะครับ ก็จะรู้สึกว่าดินเขาจะงามนะครับ ร่วนซุยดี นี่ครับ ดินเป็นสีดำเพื่อนๆดูครับ คิดว่าธาตุสารอาหารน่าจะเพียงพอ นี่ครับ ขุดแล้วก็ปลูกเลยนะครับ ปลูกเป็น ก็ปลูกเฉียงแนว 45 องศานะครับ นี่ครับ หันยอดไปทางทิศตะวันออก ปลูกให้เอียงไว้ประมาณ 45 องศา คิดว่าเมื่อต้นพริกติดแล้วเขาก็จะแตกแขนงออกมาเพิ่มนะครับ อ๋อนี่แหละครับ เป็นการวิธีการขุดหลุมแล้วปลูกง่ายๆนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาแค่ประมาณ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์แค่นั้นนะครับผมจะเปลี่ยนป่ารกร้างหลังบ้านนะครับ เปลี่ยนป่ารกร้างให้เป็นป่าสวนครัว นี่ครับเพียงอาทิตย์เดียวก็ได้ต้นพริกแล้วนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จก็เป็นลูกเลยต้นพริก นี่ครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้เห็นมันมืดฝน ก็คิดว่าปลูกเสร็จฝนน่าจะตกให้นะครับ นี่ครับปลูกในแนวต้นลำต้นเฉียง 45 องศา นี่ครับ นี่ครับบางต้นก็ปลูกเสร็จเป็นลูกเลยนะครับ เร็วมาก <laughs> ก็นี่แหละครับ1อาทิตย์ผ่านไป ผลงานได้ประมาณนี้ นี่ครับปลูกเสร็จ ฟ้าก็มืดมาเลยนะครับ ฟ้าเป็นใจมากวันนี้ ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการ สาธิตวิธีการ เปลี่ยนป่ารกร้างนะครับเปลี่ยนป่ารกร้างให้เป็นป่าสวนครัว ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วผมก็จะอัปเดตส่วนนี้ให้เพื่อนๆดูอีกไปเรื่อยๆนะครับ